สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Sense Tarot นะคะ อาจารย์หนึ่งสยามทาโร่ไพ่ทาโร่แห่งสยามกลับมาพบกับทุกท่านเหมือนดังเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้จะเป็นดวงชะตาชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ คือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงวันที่ 16 สิงหาถึง 15 กันยายนชาวธาตุไฟทุกท่านนะคะสำหรับดวงวันนี้จะเป็นดวงประจำเดือนกันยายนปี 2566 นะคะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรก่อนอื่นเลยจันขอเริ่มต้นสำหรับไพ่พลังงานหลัก สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารอะไรกับดวงชะตาของคุณว้าว เดือนนี้นะคะ9เหรียญเงินทองโภคทรัพย์สมบูรณ์นะคะประสบความสำเร็จในเรื่องการลงทุนการเงินนะคะ คุณรอคอยเงินอะไรอยู่บอกเลยว่าสุดปังมากๆ ผลประกอบการดีนะคะ มีโชคดีในเรื่องการเงินเข้ามาด้วยนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ชาวสิงห์ทุกท่าน และที่สำคัญคือ9ถ้วยค่ะ เริ่มต้นที่9เหรียญมาต่อด้วย9ถ้วยนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความอิ่มเต็มนะคะเดือนนี้มีความสุขกับชีวิตมากขึ้นนะคะ หรือบอกเลยว่าให้ปล่อยวางกับความทุกข์ค่ะ มีชีวิตให้มีความสุขนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือทำสิ่งดีๆให้กับตนเอง กลับมารักตัวเองให้มากขึ้น แล้วทุกอย่างดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาหาตัวเองนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขนะคะ เดือนนี้นะ ใบสุดท้ายค่ะ อัศวินถือถ้วยนะคะ เดินทางนะคะ อาจจะเป็นการติดต่อการงานการค้ามากขึ้นเดือนนี้ หรือเดินทางไปติดต่อเจรจาธุรกิจการงานต่างๆนะคะ บางคนเดินทางไปท่องเที่ยว หรือบางคนมีโอกาสเดินทางต่างประเทศนะคะ เดือนนี้ชีพจรลงเท้า ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ ลัคกี้มากๆในเรื่องของการเงิน แล้วก็ความสุขในชีวิตนะคะ เดือนนี้นะ อาจารย์ขอเปิดต่อในส่วนของพื้นดวงนะคะ พื้นดวงชาวสิงห์จะเป็นเช่นไรนะคะ ขอเริ่มต้นที่ใบที่1กันเลยนะคะ ใบที่1 9 8เหรียญค่ะ เงินทองโภคทรัพย์ ทำงานได้รับการยอมรับนะคะโภคทรัพย์สมบูรณ์นะ เดือนนี้บอกเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คุณจะมีงานเข้านะคะ เงินเข้ากระเป๋าตุง ได้รับความการยอมรับและที่สำคัญคือเงินทองเนี่ยเปิดประตูรับทรัพย์รับโชคมากยิ่งขึ้น ใครที่อยากจะหยิบจับทำงานเพิ่มเติมทำงานเสริมนะ เดือนนี้ถือว่ามีโชคดี ใครอยากขยับขยายธุรกิจนะคะ บอกเลยว่าดีมาก ใครอยากทำเป็นฟรีแลนซ์รับงานเพิ่มเติมนี่คือใช่มากๆในเดือนนี้นะคะ ประตูทรัพย์สวยมากๆ การเงินตัดสินใจดีค่ะ ตัดสินใจเรื่องเงินได้ดีนะคะ บริหารจัดการทางด้านการเงินได้ดี อะไรไม่สำคัญจำเป็นตัดออกไปก่อนนะคะ ขอให้อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเหมาะสม แล้วก็เดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์การตัดสินใจในเรื่องการลงทุนทางด้านการเงิน หรือการเปิดโอกาสในเรื่องธุรกิจมากยิ่งขึ้น ในเรื่องการเจรจาธุรกิจการค้า แต่คุณทำได้ดีค่ะ ราชินีถือดาบนะคะสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ช่วงนี้ จะเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าเหมือนคุณไม่มั่นใจ นะคะ ว่าโอกาสนั้นน่ะมันจะให้คุณหรือให้โทษกับเรา อาจารย์มองว่ามันขึ้นอยู่กับมุมมอง คุณอาจได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ แต่คุณก็มองว่ามันอาจจะยาก แต่อาจารย์มองว่ามันเป็นโชคดีนะคะ ขอให้คุณเปลี่ยนทัศนคติ มุมมองใหม่ๆ แล้วคุณเปิดใจจอยๆรับโอกาสนั้น นะคะ หรือถ้าเป็นคู่หุ้นส่วนคู่ค้า เขาอาจจะมีข้อเสียบ้าง แต่ก็ยังมีข้อดีที่ยังทำธุรกิจร่วมกันได้นะคะ หรือถ้าเป็นการลงทุน ช่วงแรกมันอาจจะติดขัดมีปัญหาหน่อย แต่สุดท้ายแล้วจะให้ดอกออกผลที่ดีนะคะ สำหรับครอบครัวกำลังมีข่าวดีที่คุณรอคอยอยู่นะคะ มีข่าวดีเข้ามาในบ้านในครอบครัวนะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ หรือว่าคนในครอบครัวคุณก็ได้นะคะ ลูกน้องบริวารทำงานสบายใจค่ะ แต่เขาอาจจะไม่ได้ระวังมากจนเกินไป คุณอาจจะต้องตรวจสอบอีกที แต่ทำงานรวดเร็วน่าทำงานได้ดี ส่วนลูกหลานนะคะ ลูกหลานคุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทาง หรือได้งานใหม่ที่มีความท้าทาย หรืออาจจะมีเกณฑ์การบรรจุงานใหม่ไกลบ้านนะคะ สำหรับอริค่ะ อริ ช่วงนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นโอกาสจากผู้ใหญ่ แล้วคุณกำลังกังวลใจว่าคุณทำได้หรือเปล่า จริงๆแล้วอาจารย์มองว่าคุณทำได้ดีนะ ขอให้ตัดสินใจที่จะรับโอกาสนั้นแล้วทำมันอย่างเต็มที่ อัศวินถือถ้วยมาแล้วคุณทำได้ไม่เกินกำลังแน่นอน สำหรับปัตตนิการเจรจา ออกมาได้ผลดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการค้า การยื่นกู้ การเจรจาในเรื่องความสัมพันธ์ หรือการเจรจาในเรื่องสิ่งใดนะคะ สอบสัมภาษณ์งาน เริ่มงานใหม่นะคะ ถือว่าเป็นโอกาสแห่งความสำเร็จนะคะ สำหรับความรักก็เป็นการปักหลักปักฐานที่ดีนะคะ การเริ่มต้นที่ดีสำหรับชีวิตความชัดเจนที่มากขึ้น ใครที่คลุมเครือในความสัมพันธ์มาโดยตลอดนะคะ เดือนนี้จะเห็นความชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ สำหรับในด้านของโรคาพยาธิระวังเวียนศีรษะ หรือบางทีนอนไม่หลับนะคะ ตอนนอนคุณก็ทำงานนะคะ หรือคิดงานตลอดเวลา อันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็การไหลเวียนของเลือดนะคะ อาการมึนศีรษะมึนงงนะคะ สำหรับสุภาค่ะ อย่างที่บอกว่ามันต้องค่อยๆประคองกันไป ค่อยๆเริ่มต้น อย่างที่บอกจุดแรก จุดก้าวแรกเนี่ยมันยาก แต่มันไม่เกินกำลังขอให้ยึดมั่นในเรื่องของเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ กัมมะเลยค่ะ กัมมะ ช่วงนี้เป็นช่วงของการแข่งขัน ช่วงนี้เป็นช่วงของการตัดสินใจที่ดี เพราะว่ามีคนรักก็อาจจะมีคนที่ไม่เห็นด้วย ดังนั้นเนี่ย อะไรที่จะการันตีงานของเรา คือความรู้ความสามารถ แล้วก็ที่สำคัญคืองานของเราเนี่ย ออกมาเนี่ย มันอาจจะ ทำให้เกิดผลกระทบหรือมันความโดดเด่นค่อนข้างที่จะเยอะ นะคะ แต่อาจารย์อยากจะให้กำลังใจว่าถ้าเราทำดีที่สุดแล้ว ไม่ได้เอาเปรียบไม่ได้เบียดเบียนใครนะคะ หรืออะไรที่คุณต้องต่อสู้เพื่อตนเองคุณก็ควรทำ นะคะ เช่นถ้าคุณไม่ได้ผิดนะคะ หรือการทำงานที่คุณอาจจะถูกเอาเปรียบ อะไรที่คุณแย้งได้หรือเสนอความคิดเห็นได้ในมุมที่ถูกต้อง อาจารย์ก็อยากจะให้คุณรักษาผลประโยชน์ตนเองนะคะ สำหรับลาภะค่ะโชคลาภวาสนามีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ รู้จักการแบ่งปัน รู้จักการให้นะคะแล้วยิ่งได้เข้ามายิ่งเยอะเลยดังนั้นเนี่ยประตูโชคลาภในเดือนนี้จะเข้ามาทำให้คุณเก็บเงินได้มากขึ้นทำให้คุณวางแผนการเงินที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะงานดี Lucky in Game สำหรับวินาศนะคะตำแหน่งของความวินาศเนี่ย คือบางทีเราเจอสถานการณ์ที่ร้ายอย่างที่บอกว่าคนอาจจะไม่ได้รักเราทุกคนนะคะแต่เราก็เลือกที่จะคบคนที่เขารักเราแล้วก็เลือกที่จะทำงานร่วมกันให้เป็นกลางนะคะถ้าเกิดว่าคนที่เขาไม่ได้รักเราไม่ได้ support เราแล้วก็ทำงานของเราให้ดีที่สุดนะคะอาจารย์เชื่อว่าจะมีคนปกป้องคุณคอยที่จะสนับสนุนคุณคอยที่จะช่วยเหลือคุณทำให้งานยากหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังต่อสู้อยู่คุณไม่ได้สู้เพียงคนเดียวนะคะอย่างน้อยนะคะก็จะมีครอบครัวคนรักแล้วก็คนที่เขาพร้อม support คุณอยู่นะคะ ไพ่ใบสรุปค่ะ The Wheel of Fortune เห็นไหมคุณก็ผ่านพ้นสิ่งต่างๆมาได้ด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถและที่สำคัญคือโชคค่ะประตูโชคเปิดแล้วอะไรที่คุณควรได้คุณได้แน่นอนในเดือนนี้ นะคะบอกเลยว่ามันเป็นโชคชะตานะคะแข่งบุญแข่งวาสนาแข่งยากค่ะอะไรที่มันจะเป็นของเรามันก็ต้องเป็นของเรานะคะ อาจารย์ขอเปิดนะคะ เจาะลึกเรื่องงานต่อโอ้งานก็ออกมาดีนะคนให้ความช่วยเหลือดีนะคะมีคนอุปถัมภ์ดีอาจจะเป็นผู้หญิงอาจจะเป็นคุณแม่หรืออาจจะเป็นเพื่อนนะคะหรือเจ้านายผู้หญิงที่ช่วย support เรานะคะหรือถ้าเป็นตัวคุณนะคะคุณผู้หญิงชาวลัคนาราศีสิงห์เดือนนี้คุณอำนาจวาสนาดี ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะจบกับปัญหาเก่าๆนะคะมีปัญหาเข้ามาไหมมีแต่คุณจะจัดการได้เคลียร์กับมันได้ด้วยการเจรจาที่ดีค่ะอย่างที่บอกไม่ต้องไปแลกไม่ต้องไปปะทะนะคะ ค่อยๆคิดแก้ไขปัญหาด้วยสติปัญญาที่แยบยลนะคะแล้วเราจะชนะอย่างสง่างามนะคะ มาดูกันต่อสำหรับในเรื่องการเงินนะคะการเงินจะเป็นเช่นไร มีเพื่อนคู่คิดดีค่ะมีคนช่วยเหลือถ้าเป็นหุ้นส่วนคู่ค้าก็จะเจอหุ้นส่วนที่ดีนะ คู่ค้าที่ดีด้วยนะคะคุณเป็นคนฉลาดวางแผนการเงินเก่งนะคะเป็นผู้รอบรู้หรือจะมีคนที่เป็นคนที่เหมือนกับมีประสบการณ์นะคะ มาช่วยเหลือหรือให้คำแนะนำในเรื่องการลงทุนการเงิน ว้าว ผลประกอบการดีอย่างที่บอกเดือนนี้มีโชคนะคะ เงินทองโภคทรัพย์สมบูรณ์ขอให้ได้เงินก้อนโตโชคลาภวาสนาดีนะคะใครลงทุนเดือนนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนโอกาสก้าวหน้าและความสำเร็จนะคะ สุดปังมากๆ Lucky in Game นะคะการเงินดีการงานดีนะมาดูความรักค่ะความรักคนโสดโอกาสใหม่กำลังจะเข้ามา มีคนอยากจะยื่นความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาเอาว้าว ยังไงกันนะ เริ่มต้นอาจจะทำให้ มาจากความเดือดร้อนเลยเหรอนะคะขอดูต่อนะ The Tower เนี่ย ระวังในเรื่องความเดือดร้อน เขาค่อนข้างเป็นสายเปย์ค่ะ นะคะดูแลอย่างดีแต่ระวังปัญหาที่จะตามมาขอให้เช็คดูก่อนว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่าหรือมีพันธะมีความผูกพันอะไรอยู่แล้วหรือเปล่า หรือบางคนอาจจะเป็นคนโสดแต่อาจจะมีลูกติดนะคะหรือมีปัญหาในเรื่องครอบครัวที่ยังคาราคาซังอยู่ทำให้คุณเนี่ยต้องมาคิดก่อนว่าคุณจะเริ่มต้นกับเขา ดีหรือไม่ดีโอ้โหไพ่อนุขึ้นมาเลยคุณอาจจะไม่ได้เป็นตัวจริงสำหรับเขานะอันนี้คือความน่ากลัวที่เกิดขึ้นสำหรับคนโสดนะคะคุณอาจจะอยู่ในเงาหรือเขาอาจจะไม่ได้มีคุณเพียงคนเดียวอันนี้ขอให้เช็คก่อนนะคะความสัมพันธ์ที่เข้ามาในช่วงนี้ว่ามันน่าจะเริ่มต้นไหม อาจจะดูดีมากๆเลยค่ะ ระวังนะดูดีมากๆสายเปย์ทุกอย่างเอาใจทุกอย่างนะคะแต่เขาให้เพียงแค่ คนรองเป็นเบอร์รอง ปัญหาหัวใจจะตามมานะคะ เปย์เงินอาจจะเปย์เงินเปย์ความสุขแต่ทุกข์หนักกำลังตามมานะคะ อันนี้เราก็หลีกเลี่ยงได้ก็ให้หลีกเลี่ยงดีกว่า นะคะขอให้เลือกคนที่เขารักเราที่เปิดเผยที่จริงใจที่จริงจัง นะคะแล้วก็คบกันอย่างมีความสุขดีกว่านะคะสำหรับคนมีคู่นะคะคนมีคู่ช่วงนี้คิดมากกังวลใจ นะคะต่างคนต่างคิดหรือมีอะไรไม่สบายใจ มีบางอย่างที่เรามีความรู้สึกว่าอึดอัดใจ อาจจะเป็นด้วยความรู้สึกว่า ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันหรือโอกาสหรือเวลาที่มีให้กันมันน้อยลงนะคะหรือต่างคนต่างเจอโอกาสใหม่ นะคะโอกาสใหม่ที่เข้ามาในชีวิตคุณจะตัดสินใจอย่างไร ถ้ามองว่าเป็นความรู้สึกว่าการรับโอกาสใหม่เข้ามาในครั้งนี้มันอาจจะทำให้คุณเกิดปัญหานะอาจารย์มองว่าอย่างนั้น นะคะเพราะมันจะทำให้ความรักที่ ละหองละแหงของคุณอยู่แล้วนะยิ่งจะมีปัญหาเข้าไปใหญ่เลยถ้าคุณเลือกที่จะอยากได้โอกาสใหม่หรืออยากที่จะ move on ไปในความสัมพันธ์ใหม่ อาจารย์ให้เคลียร์ ของเดิมให้ออกไปก่อน นะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยคุณจะเจอกับคำว่าความทุกข์ นะคะรักสามเศร้าแล้วเราจะกลายเป็นคนที่ต้องทุกข์ที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้สึกว่ารักของคุณณปัจจุบันมันไปต่อด้วยกันไม่ได้เพราะว่าคนที่เข้ามาแล้วตอบโจทย์มากกว่าดีกว่าก็ขอให้ปิดจบความรักให้ดีงามซะก่อนแล้วค่อยไปเริ่มต้นใหม่นะคะยังไงก็ตามเนี่ยคุณก็มองว่าเป็นโอกาสที่คุณสามารถที่จะเลือกตัดสินใจอาจารย์ไม่ได้ว่าแต่ขอให้มันจบด้วยความที่ทำให้เราไม่ทุกข์ใจนะคะ ขอดูต่อในคนที่แต่งงานแล้วช่วงนี้มีเรื่องคิดเยอะค่ะ นะคะมีเรื่องคิดเยอะแก้ไขปัญหาเยอะแต่ก็ทำออกมาได้ดีนะคะทุกอย่างค่อนข้างที่จะลงตัวความสัมพันธ์ล่ะเป็นยังไงความสัมพันธ์ช่วงนี้ไม่ได้ห่วงค่ะอาจจะมีสิ่งใหม่ๆ เรื่องใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะอาจจะเป็นลูกอาจจะเป็นโอกาสของลูกที่จะศึกษาต่อเรียนต่อหรือว่าเป็นความสำเร็จของลูกที่จะเข้ามาในมุมของความรักเนี่ยจะมองว่าไปได้เรื่อยๆนะคะต่างคนก็ต่างช่วยกันรับผิดชอบหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดนะคะไม่ได้มีปัญหานะ อาจารย์ขอให้คำแนะนำเพิ่มเติมด้วยไพ่ Oracle นะคะ มีคำแนะนำอะไรบ้างในเดือนนี้ เริ่มที่ใบที่1กันเลย หนทางแก้ไขปัญหา พบเจอทางออกที่ดีและมีโชคนะคะ อย่างที่บอกอดทน นะคุณถึงจุดเวลาที่สิ่งไหนก็ตามที่เป็นคุณงามความดี The Wheel of Fortune นะคะกงล้อแห่งโชคชะตาจะหมุนเปลี่ยนผ่านเรื่องร้ายๆกลับกลายมาเป็นดี แล้วก็เป็นความสำเร็จและความสุขความเจริญนะคะ ใบที่2นะคะ ใบที่2โอ้ระวังเนี่ยค่ะคนที่แทงข้างหลังเราหรือคิดไม่ซื่อกับเรา นะคะ ดังนั้นเนี่ยใครก็ตามที่เข้ามา หรือทำงานร่วมกันกับเราช่วงนี้นะคะ ขอให้เรา ระมัดระวังและรอบคอบกับในเรื่องของการทำงานหรือการเจรจาธุรกิจนะคะใบต่อมานะคะ คุณก็ยังมีคนที่รักลูกน้องบริวารที่เชื่อมั่นในความสามารถของคุณช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ หรือครอบครัวที่ support สนับสนุนคุณอยู่นะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ ว่าด้วยเรื่องของความรักค่ะ เขาอาจจะกำลังเล่นเกมความรักกับคุณอยู่หรือเปล่าคนโสด อันนี้ต้องระวังนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือคนมีคู่ถ้าคุณจะให้โอกาสใหม่ หรือเปิดรับโอกาสใหม่ คุณต้องพยายามเคลียร์ว่าเขาเป็นตัวจริงของเราได้จริงหรือเปล่า หรือว่าเขาอาจจะเป็นแค่ภาพฝันที่มาในภาพลวง แต่ถ้าคุณอยากที่จะเริ่มต้นใหม่จริงๆคุณต้องเคลียร์คนเก่านะคะ คุณต้องเคลียร์กับปัญหาเก่า เพื่อที่จะเปิดรับโอกาสใหม่ที่สง่างามดีกว่าที่จะมีปัญหาคาราคาซังกันนะคะ มันอาจจะทำให้คุณ เสียใจ และมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาใหม่ เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ อาจารย์ขอสรุปด้วยไพ่เทพยากรณ์นะคะ ท่านจะสรุปดวงชะตาชีวิตชาวลัคนาราศีสิงห์อย่างไรบ้างนะคะ ขอเริ่มต้นที่ใบที่1กันเลยนะคะ คุณได้พรอันประเสริฐจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เดือนนี้สิ่งไหนที่คุณกำลังทำอยู่ได้รับมอบหมายอยู่นั่นคือสิ่งที่มีคุณค่าและเป็นโอกาสที่ดีสำหรับตัวคุณนะคะ ใบที่2ค่ะ การเริ่มต้นใหม่สำหรับตนเอง มีสิ่งใหม่ๆรออยู่การเริ่มต้นใหม่สำหรับชีวิตนะคะ อะไรก็ตามที่คุณกำลังหยิบจับในเดือนนี้ถือว่ามีโชคดีนะคะ เป็นอะไรที่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดสำหรับเราอะนะคะ การเอาตัวรอดด้วยสติปัญญาอย่างที่บอกว่าเดือนนี้อาจจะมีคู่แข่ง อาจจะมีคนที่เขาอาจจะไม่ได้คิดดีกับเรา แต่เราจะผ่านพ้นสิ่งนั้นมาได้ด้วยสติปัญญา ความรู้ความสามารถนะคะ ขอพรพระแม่สุรสวตีดลบันดาลให้คุณมีสติปัญญานำพา การแก้ไขปัญหาที่ดีและมีโชคนะคะ สู้ค่ะเดือนนี้ไพ่ขององค์พ่อพระศิวะปังนัตราชนะคะ ดังนั้นเนี่ย การฝ่าฟันอุปสรรคนะคะการสู้ การรับมือกับปัญหา ความกล้าหาญที่จะเผชิญกับปัญหาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็ power ค่ะ อย่างที่บอกคุณยังมีอำนาจ มีบารมี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาดวงชะตา หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออยู่ ดังนั้นเนี่ยอาจารย์ขอให้คุณอย่าใจร้อนจนเกินไป นะคะ ตัดสินใจสิ่งใดขอให้รอบคอบให้ชัดเจนเอาไว้ก่อนนะคะ อาจารย์ก็ดูดวงเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับดวงชะตา ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ พุทธังสำเร็จธัมมังสำเร็จสังฆังสำเร็จสำเร็จด้วยนะโมพุทธายะนะคะ ขอให้โชคดีมีชัยจงบังเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ทุกคนเลยนะคะสำหรับใครต้องการดูดวงเป็นการส่วนบุคคลก็สามารถติดต่อแอดไลน์กันมาได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักการเงินการงานโภคทรัพย์เงินทอง หรือปัญหาที่คุณเผชิญอยู่ อาจารย์จะดูให้แบบตำราโบราณนะคะ ทั้งวันเดือนปีเกิดแล้วก็ดูควบคู่กับการเปิดไพ่นะคะ ก็สามารถติดต่อกันมาได้สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ